Honda Forza สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย และในปีนี้ Honda ก็ยังคงยืนหนึ่งในกลุ่มพรีเมียมสกูตเตอร์ ด้วยดีไซน์ใหม่ที่หรูขึ้นสปอร์ตขึ้น และมีเทคโนโลยีที่จัดเต็มกว่าเดิม สำหรับใครที่ชอบรถใช้งานในเมืองได้คล่อง แต่ก็อยากได้ feel ขับขี่แบบทัวริงออกต่างจังหวัดแบบสบายๆ Forza สองร้อยห้าสิบ ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ครองใจผู้ขับขี่จำนวนมาก และวันนี้ในช่อง Road Ruhsh เราจะพาทุกคนมาดูภาพรวมของ Forza สองร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสมรรถนะเป็นยังไงการใช้งานจริงดีแค่ไหน และคุ้มค่าหรือไม่สำหรับคนที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์พรีเมียมไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน เปิดมาที่ดีไซน์กันก่อนเลย Forza สองห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมหน้าตาที่ดุดันขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูแบบผู้ใหญ่ของ Forza ไว้ครบตัวแฟริงด้านหน้าถูกปรับเส้นสายให้คมขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างคมชัดและดูพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะลายเส้นไฟ ดี อาร์ แอล ที่ทำให้รถมีความโดดเด่นแม้จะวิ่งกลางวัน ส่วนตัวถังด้านข้างออกแบบให้มีความต่อเนื่อง ลู่ลมดีขึ้นและช่วยเพิ่มความเสถียรตอนขับที่ความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Forza สองร้อยห้าสิบ ปีนี้คือกระจกบังลมแบบ Electric Adjustable ที่สามารถปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้าได้ทันทีขณะขับขี่ ช่วยลดแรงลมปะทะเวลาเราวิ่งช่วงความเร็วสูง และทำให้การเดินทางระยะไกลสบายขึ้นแบบเห็นได้ชัด ใครที่ชอบออกทริปจะรู้เลยว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานจริงและช่วยได้เยอะมาก ระบบเบาะนั่งเป็นอีกอย่างที่ Honda ปรับปรุงใหม่เบาะของ Forza สองพันยี่สิบหก มีความนุ่มและกระชับขึ้นรองรับทั้งคนขี่และคนซ้อนได้ดีขึ้น ทำให้การเดินทางไกลไม่เมื่อยง่าย พื้นที่วางเท้าก็กว้างและใช้งานได้หลากหลายท่ามากขึ้น คนตัวสูงก็ยืดได้สบายส่วนพื้นที่เก็บของใต้เบาะยังคงเป็นจุดจบความวุ่นวาย เพราะใหญ่จนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบพร้อมของจุกจิกอื่นๆ อีกเพียบถือว่าสะดวกสุดๆ ไม่ต้องพกกระเป๋าให้ยุ่งยาก ถ้าพูดถึงขุมพลัง Forza สองห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ใช้เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อี เอส พี บวกลูกเดิมแต่ปรับให้ตอบสนองดีขึ้น ให้พละกำลัง ยี่สิบสี่ แรงม้าโดยประมาณพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ทำงานเงียบและเนียนมากใครที่เคยขับ Forza จะรู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่ม ความเงียบและความลื่นไหลของกำลังเครื่อง และในปีนี้ Honda ปรับจูนให้มีแรงบิดช่วงต้นดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้การออกตัวในเมืองคล่องขึ้น แซงง่ายขึ้นและเร่งแซงระยะสั้นทำได้ปลอดภัยกว่าเดิม อัตราเร่งของ Forza สองร้อยห้าสิบ แม้จะไม่หวือหวาแบบรถสปอร์ตแต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในเมืองและต่างจังหวัด ความเร็วปลายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกแล้วแต่สภาพถนนและน้ำหนักผู้ขับขี่ ความนิ่งของตัวรถขณะทำความเร็วสูงถือว่าโดดเด่น เป็นรถที่ให้ความมั่นใจดีมากเพราะชุดแฟริงและแอโรไดนามิกที่ Honda ออกแบบมาอย่างดี ระบบการสะเทือนของ Forza สองพันยี่สิบหก ใช้โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่แบบปรับพอ preload ได้ ช่วยให้การเก็บแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาเจอถนนลูกระนาดหรือหลุมเล็กๆ ช่วงล่างนุ่มกำลังดีไม่เด้งจนเกินไปเหมาะกับคนที่ชอบขี่แบบเรื่อยๆ ชิลๆ และต้องการความสบายเป็นหลักแต่ถ้าขี่แบบเร็วมากๆ ก็ยังนิ่งและเอาอยู่ ด้านระบบเบรก Forza สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจแม้ถนนลื่นหรือเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน ภาพรวมของเบรกถือว่าดีมากตามสไตล์ Honda ที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ถัดมาพูดถึงเทคโนโลยีที่ Honda จัดให้ในปีนี้ Forza สองห้าศูนย์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีเวลาขี่บนถนนเปียก หรือพื้นลื่นๆทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Key ที่ใช้งานสะดวกมากๆ ไม่ต้องเสียบกุญแจเพียงพกรีโมทไว้ในกระเป๋าก็สามารถสตาร์ทเปิดเบาะหรือล็อกรถได้ทันที หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล ผสมอนาล็อก ดีไซน์เรียบหรูตามสไตล์ Forza แสดงข้อมูลครบทุกอย่างทั้งมาตรวัดรอบมาตรวัดความเร็วระยะทางน้ำมันเฉลี่ยอุณหภูมิและฟีเจอร์ที่จำเป็นสำหรับการขับขี่จริง ตำแหน่งท่านั่งของ Forza สองร้อยห้าสิบ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนหลงรัก การจัดท่านั่งทำให้ขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยง่าย แฮนด์วางตำแหน่งกำลังดีไม่สูงหรือเตี้ยจนเกินไปเวลาเลี้ยวหรือวนในที่แคบก็ทำได้คล่องตัวกว่าที่คิด แม้ว่าตัวรถจะใหญ่แต่ก็ยัง control ง่าย และโครงสร้างตัวรถ balance ดีมาก พูดถึงการใช้งานในเมือง Forza สองร้อยห้าสิบ ก็ยังทำคะแนนได้ดีถึงแม้จะมีช่วงตัวที่ใหญ่แต่การเลี้ยวการซอกแซกและการเบรกทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนคิดว่า Forza อาจจะเทอะทะแต่จริงๆ แล้วมันเป็นรถที่มีความสมดุลสูง ทำให้ขี่ในเมืองไม่เหนื่อยอย่างที่คิด และยังประหยัดน้ำมันพอสมควรเพราะเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องการเดินทางไกล Forza สองร้อยห้าสิบ ก็ยังคงเป็นราชาแห่งทัวริงในคลาสสกูตเตอร์กลางๆ ความนิ่มความนิ่งความสบายและที่เก็บของเยอะทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่าย วิ่งยาวหลายร้อยกิโลเมตรก็ไม่ใช่ปัญหา กระจกไฟฟ้าที่ช่วยบังลมได้ดีมากทำให้ลมไม่ตีกลับเข้าหาตัวผู้ขับทำให้ขับนานๆ ก็ไม่เหนื่อยเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบขับไปต่างจังหวัดเป็นประจำ ในด้านการตกแต่ง Forza สองร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มีอะไหล่แต่งเยอะมากทั้งในไทยและต่างประเทศใครที่ชอบแต่งก็สามารถแต่งได้ทั้งแนวหรู แนวสปอร์ต หรือแม้แต่แนวทัวริงเต็มรูปแบบ ทั้งชิลแต่งกล่องข้างกันล้มท่อไทเททุกอย่างหาแต่งได้หมดยิ่งทำให้รถดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น สุดท้ายคือเรื่องความคุ้มค่าสำหรับ Honda Forza สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รถที่ให้ความสบายสูงเทคโนโลยีครบและภาพลักษณ์เรียบหรู Forza สองร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ แม้ราคาอาจจะสูงกว่ารุ่นทั่วไป แต่คุณจะได้ทั้งคุณภาพความทนทานและสมรรถนะที่ไว้ใจได้แบบ Honda แท้ๆ และนี่คือภาพรวมของ Honda Forza สองร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ใครที่กำลังหารถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมไว้ใช้งาน ลองไปทดลองขี่กันดูรับรองว่าหลายคนอาจจะตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองขับเลยก็ได้